ไม่ใช่แม่ทำแล้วขึ้นเต็มปีนะ
ใช่ ใครจะไปรู้เนี่ยมันเพิ่งจะขึ้นเราแวกนี้ เดี๋ยว ดูดอก ฝั่งนู้นกำลังแคะน้องฝั่งไกลๆนะ โอ้โหดอกใหญ่ๆนะ
นี่ บอกว่าตรงนี้ มนุษย์มัน
มันใกล้ทางจัดไงจะกลับว่ากลับเลยไม่ดูแล้วอะไรเงี้ย <laughs> เพื่อน น้องส่งสัญญาณมาว่าเจอนะครับโอ้เมื่อกี้มีเห็ดระทึก กำลังมุดหาเห็ดกันดีๆครับโอ้โหวิ่งกัน ถ้าไม่ทัน เจอ แตนลังเบลเลอร์เลยครับทั้งแตน หลังใหญ่เลยครับโดนไป3-4 ที แตกลังเลยครับ มาถึงแล้ว มาถึงจุดเกิดเหตุ เป็นยังไงโอ้สวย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 หัวย่นเนี่ย
งั้นโอ้
โอ้ นี่ต้นอะไรอะไอ้นี่ต้นคูณเนี่ย
เห็ดหรือเพิ่งจะเริ่ม
มาเพื่อน หัวย่นย่น
ไม่รู้ปืนก็
หัวย่น ขอเคาะขอเคาะ
คนที่นั้นที่มัน
คน หัวย่นหัวย่น เรื่องนี้สวยจัด ตรงนั้นมีปะ เห็นเกี่ยวกับการนั่งพักเป็นในตัวคนก็เริ่มมาแล้วตามตูดเรามาแล้ว
มันก็ลุย
นี่ตรงนี้นะ
สู้กับเรานะ
ไปตรงนี้ใช่ไหม อะไรอ๋อไปโน่นนะ
ที่เพียงเจอ
ไปเปิดมาเลยมาเจอนี่แทน อันนี้ที่เจอที่แรกนะครับ ขยับมาทางนี้
ตาดีๆใจเย็นๆนะเห็ดขมอน
เป็นไงสัมภาษณ์มันเป็นไงบ้างนี่ โดนไป3 ที
ตกเลย
<laughs> วิ่งเห็ดเห็ดตะกร้าล้มกิ้งเกือกแล้ว <laughs> ออกจุดเกิดเหตุก่อนเลยครับโอ้
มันได้ขึ้นไหน
ฟันแม่นจัดในฟันรังมันพอดีเลยเว้ย แล้วตัวมันเกาะแน่นเลยเหมือนไอเนี่ยไอ เหมือนดังไออะไรเขาเรียกอะไรนะ
ปวดที่ท่า
วิบากใครเข้ามา เสียงวิบาก
เข้ามาได้
ไม่รู้
ช้าง
ไม่พูดนะไม่พูดมันจะน่าแบบ ก้าวมาแงะอะจะเหยียบหัวเห็ด พวกให้ทางมาหาพวกเลย
ขึ้นมาได้ไหม
เอ๊ะ
เอาเข้ามาเดี๋ยว อยากให้มือแคะแคะก่อนนะ ผมร้อนละอุ่นครับ
พักกันตัวร้อนจริง
ไอ้พวกนู้นเดินมาจากนู้นกันทำไมเปล่า มาจากไรซากหรือเปล่า
เอาน้ำป่ะ ให้ลุงแดงเอาน้ำป่ะกินแล้วพอเตรียมกิน มันเข้ามาเส้นนี่
นั่นนะชายซ้ายมือข้างหลัง
ตะกัวไง
นั่นนะมันเข้าฝั่งนู้นแล้วมาข้ามห้วยนี้อีกทีนึงใช่ไหม
อืม
มันมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่มา
มีเสียงอยู่ฝั่งนู้นเลย
แต่เมื่อกี้มีคนตามเรามาอยู่กับผมนู้น
คงได้ยินเราแล้ว คงไม่บีบมาแล้วมั้ง สวย ดอกแตก แตกไปแล้ว
เหลืออีกนิดเดียวเสร็จ ตัว
เห็ดกระจายเลยครับ ไม่ได้เดินไปดูเปงที่ว่าเพียงเจอใกล้ใกล้ทางถึงห้วยริมห้วยเนี่ย
ไหน
ตรงนู้นนะใกล้ทาง
ทางออก
ทางออกนะ
ทางออก
ตรงนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้หรอก
มันข้างมันรกด้วยนี่
มันต้อง ทางออกไหนที่เราจอดรถอ่ะ
นั่นแหละใช่ปะไทย นั่นแหละแต่ว่าเราลงไปสุดห้วยแล้วข้ามห้วยไปนิดเดียวอยู่ขวามือ อะไร
มันใกล้ๆตรงนี้
พี่สูดิ อีกสองดอกเพื่อน หมดเอาให้ หมดเอาให้ ไหนปิยะมีใบด่างไหมตรงนี้อันนี้ใบด่างปะ
อันนี้ใกล้ใกล้จะยุบ
<laughs> ก็จะตายใช่ไหม ใบด่างเพื่อนเอาไว้ สมุนไพรป่านะครับตรงนี้ อันนี้ยังไม่มีเพื่อนนะ
ยังไม่มีเพื่อนเลย
เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวมี
เริ่มจะบานแล้วครับ
<laughs> ถือได้พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไปต่ออีก นี่ครับป่าสมบูรณ์
น่าจะ
ให้คุณมันเห็นว่าแต่อย่างนี้ถือก็โอเคแล้ว
อืม
สวยงาม ไปกันเลย ต่อข้างหน้าส่งเสียงมา เขาไม่ตื่นเต้นนะแสดงว่ายังไม่เยอะเดี๋ยวถ้าเยอะนะเพื่อน มาจะบอกโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวมาเยอะต้องไปดูก่อนครับเดี๋ยวก็รู้ ไปกัน ไป ไหนล่ะ ฮะ โอ้ ยังอีกไกลแล้วเพื่อน ไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่สปีดเอา ไป ติ้มเนาะ ไป ไม่เตียงไม่เยอะเลยมานี่เลย เออ ผิดช่อง เออ ดันไรเออ โอ้โหสวยเพื่อน
ขึ้นมาเยอะไง
เออ
มองไม่เห็น
ดอกสวย ดอกสวยจัดอ๋อไม่น่าแล้วครับไม่ตื่นเต้นนี่เขาเยอะแต่ดอกสวย
ก็เยอะไง
เออ นี่เห็นแน่นอนลงเลย หายดู
ไปนี่ไง
ใช่คือบอลถามพี่เออใช่ว่า มันถนนอะไร
ถนน น่าจะเป็นเห็ดนำขึ้นมาก่อนเลย ขึ้น
อะไรฮะ
เราเดินตามนี่ตามด่าน
นั่น ตดลายพิษแตน ไม่ได้มาแต่เสียงนะ
ลิง
<laughs> กินก็ดี
ลิงไร้คาดไปนิด
มันมาถึงนี่แล้วนี่ เสียง
มาไม่ได้ มาไม่ได้
ติดห้วยนั่นนะเนาะ
ไม่ใช่แม่ซ้ำแล้วขึ้นเต็มไปนี่นะ
ใช่ ใครจะไปรู้เนี่ยมันควรจะขึ้นระแวกนี้ มีฝุ่นมัน
ปีที่แล้วพี่แคะไปนะ
นั่นหลุมหน้านะ ขยับมาหน่อย สวยงาม
เขาให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อน
หายไปหลายดอกป่ะไม่รู้เมื่อกี้ล้มเลยนะ จะเอาชีวิตรอดก่อนนะครับทิ้งทุกอย่างวิ่งก่อน ดีไม่เจอพวก ตอพวกแตนตีใหญ่เนาะโอ้โหนะ ทีเดียวนี่รู้เรื่องอะสั้นน่ะ เป็นไงบ้างปิยะ อยากยินเสียงปิยะตะโกนว่าโอ้เจอแล้วพี่นาอะไรเงี้ยแบบผมชอบ
ปวดฟัน
<laughs> ตื่นเต้นดี ไปต่อเหมือนเดิมครับไปกันเลยเพื่อน ชุดล่วงหน้าสุดสัญญามาอีกแล้วที่เดิมปีก่อนนู้นเราเคยมาแคะตรงนี้นะครับ ปีนี้ก็ยังขึ้นนะครับเขาบอกส่งสัญญาณมาแล้วโอ้เดินยากครับเพื่อนไปดูสิ โอ้โห โอ้โหดอกอย่างนี้ที่เดิม ไหนบอกกันไหนนะ ที่เดิมเพื่อน เมื่อก่อนมาอย่างนี้เนาะ ยังใจเลย
ไกลเลย
โอ้ เด้อโอ้นี่ลงต่ำนะเว้ย มันจะสูง นี่นะ ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะหาแปะให้ดูนะครับว่า เพราะว่าเพลงนี้ปีที่นู่นเราแค่ดูอีกที่ไหนตอนไหนครับ เริ่มบานแล้ว
เออมัน
ขยับลงมาหน่อยหนึ่ง
น่าอย่าให้เต็ม
นะ เอาแล้วก็ยังขึ้นเนาะ เลยครับ เพื่อนถ่ายมุมกว้างเลยนะครับ กว้างไปเลยครับเพื่อน ยังนะครับยังไม่ได้ยินเสียงปิยะเรียกนะครับ
ยังครับยังเลย
ยังครับยังครับ
อันนี้ยังเงียบเลย
จะออกทางแล้ว ใช่ไหม
โอ้ย
เดี๋ยววน
วันนี้กับ
เรียมมาขึ้น
จุกนี้เนี่ย ปีโน้นนี่แหละบอลมันมาข้างขึ้นมาข้างขวาทางนางบอลนั่นแหละ
สวย อันนี้เป็นเก่าเลยใช่ไหม
เพียงมันเจอไหมเมื่อก่อน
เสียงเก่าเกือบทุกเพลงเลยนี่
ใช่
แล้วอีตรงนั้นล่ะ ที่เราบุกกันอะไรวะปีนั้นนะที่หมาตายนะ
ไหนไม่ถึงนี่ต้องเดินอีกพักนี่เลย
คนละที่เลย
ไปอีกกอกนู่นน่ะ
ต้องไปเข้านู่นใช่ไหม
โอ้บึกเลยอะ
งั้นก็ไล่ฟากนี่
เรียน ดูดอกนี่ ฝั่งนู้นกำลังแคะนู้นฝั่งไกลๆนะ โอ้โหดอกใหญ่ๆนะ โอ้โห
นี่ บอกว่าตรงนี้ มนุษย์มัน
มันใกล้ทางจัดไงจะกลับว่ากลับเลยไม่ดูแล้วอะไรเงี้ย ดูสิเขาทำอะไรกันง่วนเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ยังขึ้นน้อยกว่าครั้งก่อนเนาะ ก่อนมาขึ้นเยอะกว่านี้หน่อย เนี่ยครั้งก่อนเพื่อนมันขึ้นมาจากนี่ครับฝั่งนี้เนี่ยยาวมาฝั่งนี้เลย ปีนี้มันก็ยังขึ้นครับแต่ว่า
ไม่ชอบใจที่มันนอนตรงนี้
ลงมาข้างล่างแทน
ใต้มันก็มีเพลงนะ ขอบนี้ อยู่ ระหว่างกอ มันก็คือใกล้ไหน
มีเพียงเจอข้างล่างอีกเหรอ ไปครับเพื่อนๆ ไปดูกันเลย ข้างหน้า บานแล้วครับโอ้โหสวยสวยจัดเพื่อนๆโอ้โห สวยจัดสวยจัด ดูดอก แค่นี้เหรอ <laughs> เพื่อน จากไอ้ที่แคะตรงนี้เมื่อกี้นะครับ ผมลอง เคลียร์ดูเคลียร์ มันรกๆงัดดอกเห็ดกระจายไปเลย
แอบอยู่ในหญ้า
แอบ